เฮียเนี่ยเพิ่งจบไปฉากจบมี baby ด้วยน่ารักมากเลย มีคำถามหนึ่งอยากจะมาถามเฮียกับน้องนะคะ ว่าถ้าจะตั้งชื่อ baby เนี่ยเฮียกับน้องจะตั้งชื่อว่า baby ว่าอะไรคะ
ที่ไม่ใช่เหมือนในหนังใช่ไหม
ใช่ถ้าแบบเป็นปักใจเราทั้งคู
อ๋อ โอ้คอนเทนต์แรกที่ไปถาม
่ อ่า
รู้ตายละ
อาจจะชอบคิดว่าแบบเหมือนถ้าเรามีลูกเนี่ยครับเราจะตั้งชื่อว่าแบบผสมระหว่างชื่อเราแล้วก็ชื่อแบบ
คนร
ผู้คนรักัเราดีไหมออกมา
ก
ครับ
เป็นชื่อลูกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ยังตามหาความรักอยู่
เดียว อี้กับเดียวรวมกันก็เป็นเฮียวเหรอ
จริงเหรอเธอลองมองไปทางนี้อาจจะเจอความรักเออ
อืม อยากตั้งชื่อว่าอะไรล่ะครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าตั้ง baby ใช่ไหมก็ส่วนใหญ่ก็ตั้งชื่อมาผสมกันนะอาจจะเป็นชื่อแบบชื่อถ้าในเรื่องใช่ไหมชื่อเฮียวไหมอี้กับ
จะ
เดียว
อีกับ
ดีเหรอ
ผสมกันเฮียว
เกียว
จะดีเหรอคะเฮีย
อาเฮียวอาเฮียวแบบคนจีนไงอาเฮียวอาเฮียว
มา ทุกคนว่าดีไหมคะเฮียเขาเสนอชื่อนี้มาแล้วน้อง
ก็มีสองคนเนาะคนโตชื่อเฮียวใช่ไหม
อาเฮียว
แล้วน้องนั้นตั้ง
คนน้องชื่อน้องดีแล้วกัน
น้องดี น้องเป็น
น้องดีดี
เฮียวกับดีดีนะคะทุก
ใช่ครับ
เพราะมันอี้อี้ไงอี้อี้
คน อี
ใช่
ไง
อี
ป๊าป๊าอีอีลูกก็ดีดี
ดีดีก็ได้อยู่นะได้อยู่นะโอเคค่ะงั้น
อะไรก็ได้ครับ
ลองฝากให้ทุกคนไปดูรีรันกันหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมฝากดูฝากดื้อเฮียก็หาว่าซนด้วยนะครับผมเพิ่งจบไปเลยเนอะก็สามารถดูได้แบบทีเดียวรวด8ตอนได้เลยนะครับผมทางไอชีนะครับกับ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับหรือว่า search Naughty Babe เนี่ยก็ขึ้นมาเลยครับผมเนาะฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับผมรับรองว่าสนุกครบรสได้ทุกรสชาติแน่นอนครับที่สำคัญตอนจบแบบ feel good มากๆคิดว่าทุกคน
ใช่อิ่มใจสุดๆค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย